สวัสดีค่ะ ทุกๆคนค่ะ มาพบกับช่อง Mr. and Mrs. moo style นะคะ มื้อนี้ออมสินเอาต้นคริสต์มาสครัสตัสมาฝากค่ะ นี่ค่ะ ต้นคริสต์มาสครัสตัสนะคะ จะมีหลากหลายสีนะคะ แต่ว่าพอดีออมสินซื้อมาสองสีเนาะ จะเป็นสีขาวนะคะ นี่ค่ะ สีขาวแล้วก็สีบานเย็นนะคะ สีขาวของออมสินนะออกดอกแล้วนะคะ ต้นนี้นะออมสินปลูกเองนะ เอามาจากต้นแม่เขานะคะ นี่คือต้นแม่เขาค่ะ พอดีมันหักนะคะ เมื่อปีที่แล้วเนาะ มันหักออมสินก็เลยเอามาปลูกนะคะ เนี่ยค่ะ ต้นแม่เขาก็ออกแล้วนะคะ แต่ว่าปีนี้ลูกเขาออกก่อนค่ะ ต้นลูกเขาออกก่อนนะคะ ต้นแม่เขาออกทีหลังค่ะ เนี่ยค่ะ กำลังทยอยออกนะคะ ทุกๆคน ส่วนตัวนี้จะเป็นดอกสีบานเย็นค่ะ บ่ทันได้ออกนะคะ ออมสินก็บ่ฮู้คือกันว่าเกิดอิหยังขึ้นเนาะ เดี๋ยวเบิ่งไปอีกจักเดือนสองเดือนก่อนเนาะ ถ้าเขาบ่ปลูกนะ ถ้าเขาบ่เป็นดอกนะ เดี๋ยวออมสินสิขยายค่ะ เอาแยกออกนะคะ ให้เขาห่างๆกันแหน่จั่งซี้นะคะ เพื่อมันสิได้สมบูรณ์ขึ้นเนาะ ที่สำคัญนะคะ ต้นไม้ชนิดนี้นะคะ ปลูกง่ายมากๆเลยค่ะ พ่อแม่พี่น้อง ปลูกบ่ยากเลยค่ะ ตอนแรกออมสินคิดว่าปลูกยากนะคะ เพราะว่าปลูกต้นดอกสีขาวแล้ว เบิ่งเลยค่ะว่าบ่ยากอีหลีค่ะ เนี่ยค่ะ คลิปหน้ามาพ้อกันใหม่เนาะค่ะ ทุกๆคน บ๊ายบายจ้า